ประวัติศาสตร์ต้องจารึก จอนจองกุก เซอร์ไพรส์อาร์มี่ขึ้นร้องเพลงโซโล่อัลบั้มเดี่ยว บนเวที TSX Stage ที่นิวยอร์กไทม์สแควร์เผยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ผมจะเป็นมักเน่ตลอดไป ตำแหน่งนี้ต้องคือของผมเท่านั้น ขอบคุณ member บังทันอีก หก คนที่ทำให้เติบโตมาอย่างดีในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเซอร์ไพรส์ทั่วทุกมุมโลกกันเลยทีเดียว เมื่อจอนจองกุกหรือ เจ เค ศิลปินมักเน่จากวงบันทังโซยอนดันหรือ บี ที เอส ได้โผล่ขึ้นเซอร์ไพรส์บนเวทีของไทม์สแควร์ด้วยการแสดง Golden อัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเจ้าตัว โดยการแสดงครั้งนี้ไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้า ไม่มีตารางงานให้ใครได้รู้ แต่ทำเอาอาร์มี่หลายคนแห่เข้าไปรอชมการแสดงนี้กันยกใหญ่ หลังจากเพิ่งขึ้นป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ว่าจองกุกจะขึ้นแสดงภายในไม่กี่นาทีเพียงเท่านั้น ซึ่งก็ได้มีการอ้างอิงจาก Rolling Stone ได้บอกแฟนๆในนครนิวยอร์กว่าจะมีการแสดงนี้เกิดขึ้นล่วงหน้าก่อนรายการแสดงเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น แต่ทำเอาหลายคนมารวมตัวกันที่หน้าสถานที่จัดกันอย่างหนาแน่น อย่างได้มีแฟนๆทางบ้านที่ไม่ได้มาร่วมงาน คอยรับชมผ่านการสตรีมสดออนไลน์ทาง channel บังทันทีวีและ Xbox รวมกันแล้วกว่า สองแสนแปดหมื่น รายกันเลยทีเดียว โดยสถานที่ในการแสดงครั้งนี้ที่ทำเอาต้องจารึกกันเลยนั้น เพราะมันคือสถานที่ใจกลางมหานิวยอร์ก TSX Stage ที่นิวยอร์กไทม์สแควร์เป็นจุดตัดสำคัญของถนนในแมนฮัตตันนครนิวยอร์ก เป็นสถานที่ที่นิยมโดยเฉพาะเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ผู้คนนับหมื่นคนจะไปรวมตัวกันที่นั่น ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ยอดฮิตเป็นอย่างมาก โดยจองกุกเป็นศิลปินคนที่สองที่ได้ขึ้นแสดงบน stage TSX ต่อจากโพสต์มาโลนที่ได้ขึ้นแสดงบน stage ใหม่เอี่ยมจากเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นการชมการแสดงแบบฟรีนั่นเอง การแสดงเริ่มเปิดมาด้วยเพลง Standing Next to You เพลงจากโซโล่อัลบั้มเดี่ยว Golden ที่เพิ่งปล่อยออกมาได้ไม่นาน และเจ้าตัวก็ได้ทักทายแฟนคลับด้วยการแนะนำตัวเองว่า ผมคือจองกุกจาก บี ที เอส ต่อด้วยการร้องเพลง Yes or No ทรี ดี Please Don't Change และปิดท้ายด้วยเพลง Seven เพลงที่กำลังเป็นอันดับหนึ่งใน Billboard Hot ร้อยอยู่ในตอนนี้ ตั้งแต่ปล่อยอัลบั้มโซโล่เดี่ยวออกมาต้องยอมรับเลยว่าจองกุกสร้างประวัติศาสตร์เอาไว้เยอะมากมายทำเอาอาร์มี่และ member บังทันคนอื่นภูมิใจในตัวจองกุกกันมากเลยจริงๆ ได้ขึ้นชื่อกลายเป็นศิลปินเอเชียคนแรกและคนเดียวเพียงเท่านั้นที่อยู่ในอันดับหนึ่งบนชาร์ต Spotify Global ได้ถึง เจ็ดสิบห้า วัน ยาวนานสุดในประวัติศาสตร์ของ Spotify โดยเพลงของจองกุกที่ได้ขึ้นชาร์ตสามารถติดถึง สาม เพลงด้วยกัน อย่างเพลง Seven ทรี ดี และ Standing Next to You ยอดขายอัลบั้มก็ถือว่าปังมากเลยทีเดียว หากนับจากยอดของฮันทอในสัปดาห์แรกบนชาร์ต เจ็ด วัน อัลบั้ม Golden สามารถขายได้มากกว่า สองจุดสี่ ล้านแผ่น สร้างสถิติศิลปินเดี่ยวรายแรกและรายเดียวในประวัติศาสตร์ที่มียอดขายอัลบั้มทะลุ สอง ล้านแผ่นในวันแรกบนชาร์ตนี้ แซงหน้ารุ่นพี่ในวงอย่าง วี บี เอส หรือแทฮยอง ที่มียอดขายวันแรก หนึ่งจุดหก ล้านแผ่น และยังแซงจีมินกับชูก้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยในตอนนี้ เท่านั้นไม่พอยังแซงจีมินกับชูก้าบนชาร์ตเมลอนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกอีกด้วย พอชูก้าจากอัลบั้มโซโล่เดี่ยวดีเดย์มียอดสตรีมอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ล้าน ส่วนจีมินมียอดสตรีมจากอัลบั้ม Fake สองจุดเก้า ล้าน แต่จองกุกมียอดสตรีมจากอัลบั้ม Golden สามจุดหนึ่ง ล้านเลยทีเดียว การเป็นศิลปินเดี่ยวหลังจากปล่อยอัลบั้มมายังแซงหน้าวงเคป๊อปตัวแม่ระดับโลกอย่างแบ็คพิงค์อีกด้วย จากยอดบนชาร์ต Spotify มากสูงสุดอันดับหนึ่ง และประวัติศาสตร์ล่าสุดที่อัลบั้ม Golden ใช้เวลาเพียง สาม วันเท่านั้นในการขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต Spotify ทั่วโลก ห้าจุดหก ล้านสตรีม ก่อนหน้านี้จองกุกก็ทำเอาอาร์มี่หลายคนฮือฮากันมาแล้ว เพราะในวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ไปขึ้นแสดงบนเวที Today Show ในนครนิวยอร์ก มีผู้คนมากมายเข้าไปร่วมชมการแสดงและให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ทำเอาหลายๆคนอิจฉาคนที่ได้ไปกันอย่างมากเพราะได้ใกล้ชิดยิ่งกว่าเวทีคอนเสิร์ตที่บัตรราคาแพงซะอีก สามารถยืนดูกันได้อย่างใกล้ชิดติดขอบ และได้ทักทายจับมือกับจองกุกอีกด้วย เมื่อวานนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายนทาง Apple Music ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่สัมภาษณ์จองกุกเกี่ยวกับอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเจ้าตัว ทางนี้จองกุกก็ได้มีการบอกด้วยว่า ผมรู้สึกว่ามันมีอภิสิทธิ์พิเศษที่ได้มาเป็นน้องเล็กของวง เพราะผมได้รับความช่วยเหลือจากพี่ๆในวงทุกรูปแบบเลย เพราะมีอะไรที่ผมรู้และไม่รู้เยอะมากเลยครับ พวกพี่ๆเขายอดเยี่ยมกันมาก ผมจึงได้รับอะไรดีๆจากพวกเขากันมาเยอะ ได้รับการช่วยเหลือจากพวกเขามาเยอะมาก นั่นจึงกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมกลายมาเป็นตัวผมในวันนี้ แม้จะออกอัลบั้มเดี่ยวมาแล้ว หรือจะผ่านไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ผมก็จะเป็นมักเน่ของวงตลอดไป